ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมไก่นะครับมี2ตัวนะครับ ตอนนี้อายุ10 เดือนแล้วนะครับ ไก่ตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะตัวนี้ประมาณ 2-3 นะครับประมาณ 2-3 พ่อเป็นเขาลือลั่นนะครับแม่ไปเยซิ่ง ตัวนี้เหลือแค่2ตัวนะครับ ตัวนี้จะรอยเล็กนิดหนึ่งนะครับไก่อายุ10 เดือนนะครับ ไก่ก็ยัง สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นสีเยียนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก ชั่งไปเมื่อวันก่อนนะ2.7 กิโลนะตัวนี้ พ่อเป็นเขาเลื่อนแม่ไปเยซิ่งเหมือนกันครับ ไก่อายุประมาณ10 เดือนได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็ไก่สมบูรณ์ดี ไก่ขังไว้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตรงคอจะแซมหน่อยๆแล้วก็ ปีกฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนจะมีหลุดเส้นหนึ่งนะครับ ไก่ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่เคยลองเลยนะครับไก่ใหม่นะครับ ก็เอาไว้กับผมก็ยังไม่มีเวลาเอาไปลองเล่นเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ทักกันเข้ามานะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ คือเอาไว้ที่ผมก็ ยังไม่มีเวลาเลี้ยงแล้วก็ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับ ก็มีคนเคยทักเข้ามาแล้วตอนแรกว่าจะไว้เล่นนะแต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีเวลานะถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะที่ 0881736424 นะครับ ทักมา ไลน์เบอร์นี้อะไรก็ได้นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะใครสนใจเนาะ ใครสนใจเอาไปดูแลต่อทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ เสียดายไก่นะครับก็ อายุก็ได้นะแต่ว่าไม่มีเวลาเล่น นะครับก็ใครสนใจจะเอาไปดูแลก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ